เพื่อนๆ ผมเจออะไรที่แบบว้าวมากเลยนะเพื่อน คราวที่แล้วผมก็ไม่ได้เดินมาตรงนี้นะ ผมโคตรว้าวเลยนี่ไง นี่ห้องน้ำนี่ไง ผมก็แบบว่าคิดว่าเป็นรถห้องน้ำธรรมดานะมันเหม็นแบบขึ้นไปอะ สรุปมีอะไรรู้ป่ะมีแอร์ด้วย งงมากเลยแล้วก็โคตรหรูเลย มันไม่เหมือนรถห้องน้ำสมัยก่อนนะขึ้นไปแบบมันเหม็นเหมือนบนรถไฟนะเพื่อน ผมพาขึ้นไปดู แป๊บนึง ใกล้ได้ คิวแล้วนะผมจะรอให้คนน้อยที่สุดนะ เนี่ยสุดยอด เดี๋ยวเหลือคิวเดียว โอเคครับโอ้ย นี่ครับนี่ไง มีแอร์ครับโอ้โห ดูห้องน้ำนี่ โอ้โหโคตรหรู งงมากเลยผมอะ เหมือนในโรงแรมเลยนะเพื่อน โอ้ มีงี้ด้วยเหรอ เนี่ย ห้องน้ำเคลื่อนที่นะเป็นรถนะเพื่อน ว้า เนี่ยเพื่อน ยังหรูอะ โอเคนะเดี๋ยวผมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีคนมารอผม โอเคแล้วเดี๋ยวผมถ้ามาอีกเดี๋ยวถ่ายให้ดู มีแอร์